ครับก็เป็นบ่อนี้นะครับที่เราจะมาคัดเอาหัวคอกนะครับนี่หัวคอกเขาเริ่ม ใจร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวคีบเครื่องเขาจะพังนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆแล้วกันนะครับการทำสายพัฒนาตัวนี้นะครับก็คืออีสาน สีหน้าหางใบโพเนี่ยจริงๆก็ผมได้ตัว ครับก็สวัสดีนะครับผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในส่วนวิดีโอนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะไปคัดเอาหัวคอกนะครับบ่อที่เรา เอาปลามาเทในรองปูนนะครับในรองปูนนะเพราะว่าตอนนี้หัวคอกเขาโตแล้วนะครับแต่สังเกตดูก็ไม่เยอะนะพวกตัวโตนะเพื่อนๆสักประมาณ 3-4 ตัวเนี่ยแต่เขากัดนะครับ มันกัดมันแทะกันเล่นในบ่อนะครับมันก็เดี๋ยวมันจะเสียหายนะครับเพราะว่าคอกนี้รู้สึกว่ามันเป็นพัฒนาด้วยนะเป็นหางโพนะครับแต่เราไม่ได้หวังที่จะจำหน่ายนะครับไม่ได้หวังให้มันโตให้มันจำหน่ายนะเพราะว่า ปลาเหล่านี้นะครับมันจะทำให้สายเลือด ของคนอื่นเขานะมันพังไปด้วยนะถ้าเราไปหลอกขายเขาเนี่ย พังแน่นอนนะเพื่อนเพราะว่ามันเป็นปลาที่สายเลือดยังไม่นิ่งนะครับเราก็จะหาแค่ตัวหางโพเฉยนะครับเพราะว่า คอกนี้นะครับมันไม่ได้ตั้งใจเพาะขึ้นมานะผมไม่แน่ใจว่าพ่อปลาเนี่ยหางโพเขาสวยหรือเปล่าแต่เขารัดกันในบ่อนะครับมันเป็นปลาบ่อเดียวนะครับเราไม่ค่อยได้สนใจนะ ก็กะว่ารอให้เขาโตก่อนนะครับแต่มันไปรัดกันนะมันก็เลยได้ลูกมา แต่ไอ้พ่อปลาตัวที่มันหางโพสวยๆเนี่ย ผมเอาไปเพาะแล้วแล้วก็ได้ลูกไปแล้วนะครับแต่คอกนี้ จะเอาหัวคอกขึ้นมาดูจะขุนฟอร์มดูถ้าไม่มีหางโพนะครับหรือว่า หางไม่สวยเนี่ยก็จะโละทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ โละออกไปเลยนะ เพราะว่ามันจำหน่ายไม่ได้สายเลือดมันไม่นิ่งนะครับแต่เท่าที่ดูนะครับเครื่องรู้สึกว่าจะยาวนะเพื่อนๆเครื่องยาวอยู่นะครับไม่แน่นะครับไม่แน่นะอาจจะเป็นอีสานสีหน้าหางโพทรงเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หลายคนได้ติดตามตั้งแต่ตอนที่เราเอามาเทตอนมันมีปัญหาตั้งแต่ตอนอนุบาลเลยนะครับเพราะว่าพ่อปลากระโดดออกนะครับอายุแค่ 2-3 วันพ่อปลากระโดดออกเราต้องดูแลเองมาตลอดนะ เดี๋ยวจะได้สักกี่ตัวเดี๋ยวพาไปรับชมกันครับไปครับ ครับก็เป็นบ่อนี้นะครับที่เราจะมาคัดเอาหัวคอกนะครับนี่หัวคอกเขาเริ่ม ใจร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวคีบเครื่องเขาจะพังนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆแล้วกันนะครับการทำสายพัฒนาตัวนี้นะครับก็คืออีสาน สีหน้าหางใบโพเนี่ย จริงๆก็ผมได้ตัวผู้มานะครับไปประมูลได้มานะครับแค่1ตัวนะครับเป็น อีสานสีนาคทรงเครื่องหางโพนะครับผมก็เลยเอามา ทำสายเองมันก็เลยได้เร็วนะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นหางใบโพตั้งแต่ลูกชุดแรกไปเลยนะครับ ก็ มันเป็น ยังไงอ่ะมันรวดเร็วกว่าเยอะเลยนะเพื่อนๆถ้าเราไปค้นหาหางโพงจริงเนี่ยมันยากอยู่นะครับ ก็นี่ก็เป็น F3 F4 แล้ว F3 นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาคัดหัวคอกขึ้นมาดูนะครับ สำหรับข้อสำคัญในการคัดหัวคอกนี่ ก็สำคัญเลยแหละนะครับในการที่จะเลี้ยงปลาสวยงามนะครับถ้าเลี้ยงสายกัดเนี่ยอาจจะ 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือนไปเลยนะครับบางคนบางท่านอาจเป็นปีนะครับค่อยเอาชุดหัวคอกขึ้นนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ ใส่ใจแบบซีเรียสเรื่องของคีบเครื่องนะครับ เขาเอาแบบขนาดเอาเนื้อเอาหนังเอาเกล็ดนะครับที่แข็งแรงเอาฟันนะครับที่แข็งแรงนะครับเขาถึงจะคัดขึ้นมานะครับ แต่ของเรานะครับเราเน้นไปที่ คีบเครื่องนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกล็ดนะครับ ต้องเรียงสวยเดี๋ยวมันเรียงไม่ทันนะครับพอได้อายุนะครับเราก็เลยต้อง รีบคัดขึ้นมานะครับ ก็ทั้งรวมไปถึงในการเพาะนะเพื่อนๆถ้าเป็น สายสวยงามของเรานะครับหรือว่าสายประกวดเนี่ยก็อายุประมาณ3เดือนถึง4เดือนก็เริ่มเพาะได้แล้วนะครับ ส่วนสายกัดก็เป็นปีนะครับถึงจะ เอามาเพาะกันนะครับก็แล้วแต่ เทคนิคของแต่ละท่านเลยนะครับแต่เรื่องสายกัดนะครับ ผมเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงดูสวยงามแบบ อนุรักษ์นะครับสายพันธุ์ดั้งเดิมไว้แบบนี้นะครับ ส่วนการคัดหัวคอกมีข้อดียังไงนะครับเรานะครับ คัดขึ้นนะครับเพราะว่า เขานะครับไปคุมตัวที่เล็กกว่านะครับไม่ให้เข้ามากินอาหารนะครับซึ่ง ปลาซึ่งสัตว์เนี่ยเขาก็เชื่อฟังเอาง่ายๆเลยมันเชื่อฟังกันอยู่แล้วนะเพื่อนก็สังเกตเอานะครับสัตว์นะครับ พอมีตัวคุมนะครับตัวอื่นก็ไม่กล้านะแต่ถ้าเราคัดเอาตัวคุมเนี่ยขึ้นไปนะครับ ตัวอื่นๆเขาก็จะรีบกินอาหารนะครับแล้วก็จะมีตัวต่อไปนะครับขึ้นมาคุมอีก นะ เราก็จะคัดขึ้นไปอีกนะครับก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวคอกชุดแรกนะเขาจะโตขึ้นมาพร้อมกันสัก3ตัว5ตัวหรือเป็น10ตัวเนี่ยเขาก็จะ คล้ายๆว่า ต้องการเป็นจ่าฝูงนะครับต้องการใหญ่ที่สุดอ่ะมันก็เลยต้องมีการวัดกันนะเพื่อนแล้วก็คีบเครื่องเขามันจะขาดนะครับซึ่งมันทำให้มันเสียหายนะครับ ราคาเกรดก็ตกนะครับถ้า มันงอกขึ้นมาแล้วไม่เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องเลยคัดขึ้นนะครับบ่อนี้มันโตเร็วนะ โตเร็วแต่โตไม่เสมอกันเท่ากับอีกบ่อหนึ่งนะครับเพราะว่า บ่อนี้เขาใหญ่เขากว้างนะครับซึ่งตัวที่โตเร็วๆเนี่ยก็จะ ผิดหูผิดตาเลยนะเพื่อนโตเร็วมากนะครับ ก็พยายามคัด หาดูไปเรื่อยๆนะครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับ ก็มีประมาณ10ตัวนะครับ10 11 12ตัวนี่แหละนะครับ พอเราคัดขึ้น เราก็จะรออีกไม่นานนะหัวคอกชุดต่อไปก็จะขึ้นแล้วก็จะไล่กันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเราเนี่ย จะเอามาขุนมาฟอร์มดูนะครับ จะคัดเอาแค่ตัวเดียวนะทั้งบ่อนะครับ คู่เดียวนะครับ จะคัดมา1คู่นะเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ในการทำสายต่อไปนะครับ คอกนี้นะครับ ถ้ามีหางโพนะครับ แต่ถ้าไม่มีหางโพ นะเพื่อนก็ ทิ้งทั้งหมด นะครับ เราจะเอาไปผสมกับ อีสานสีนาคตัวอื่นไม่ได้นะเพื่อนเพราะว่าเลือดเขาตอนนี้มัน ยังไม่นิ่งนะครับ มันเป็นแม่ปลาเนี่ยเป็นหางพัดนะครับ พ่อปลาเป็นหางโพนะครับ สายเลือดชุดนี้นะแล้วเลือดเขายังไม่นิ่งนะครับ หลังจากที่คัดขึ้นมาได้นะเพื่อนๆก็จะเอาไปใส่ขวด เพื่อขุนก่อนนะครับ เพื่อขุนให้เขาโตเร็วๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโหลนะครับ ที่เหมือนอยู่ชั้นวางเยอะๆนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ขวดนะ ถ้ามีเยอะนะครับ ก็ใส่โหลไปได้เลยนะครับ แต่ของผมมันต้องใส่ขวดนะครับ เพราะว่าปลามัน ขึ้นทีนะมันเยอะนะครับ มันไม่มีที่ไว้เอาไว้ในบ่อก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเอามาไว้ในขวดก่อนนะครับ ขนาดขวดก็ แนะนำให้เป็น 1.5 ลิตรขึ้นไปนะครับปลากัดป่าก็เอาไว้น้ำสักครึ่งหนึ่งนะครับ วัดตรงกึ่งกลางนะครับ แล้วก็เจาะ รูน้ำล้นนะเพื่อน ถ้าเป็นแฟนตาซีหรือว่าปลากัดแฟนซีนะก็สามารถใส่สูงได้นะครับ แต่บางตัวก็มีกระโดดเหมือนกันนะ สัญชาตญาณปลากัดเขาก็ยังอยู่นะครับ ปลากัดคอกนี้นะเพื่อนๆก็ หลังจากที่เขารัดกันในบ่อนะครับ เราตักออกมาอนุบาลนะครับ ได้แค่ 3-4 วันนะครับพ่อปลากระโดดออกนะครับ เราก็เลยต้อง อนุบาลเองนะครับ ซึ่งวิธีการอนุบาลนะ ก็มีคลิป ทำคลิปลงไปแล้วนะครับ แต่ก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ การอนุบาลของผมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เพียงแค่ให้ไรแดงนะครับ ทุกวันแล้วก็ ควบคุมของเรื่องของลูกน้ำนะครับ อย่าให้มีเลยนะครับ ต้องเก็บออกวันต่อวันนะครับสำหรับลูกน้ำนะครับ สักประมาณ 3 สัปดาห์ 4 สัปดาห์นะครับ เขาก็จะสามารถกินลูกน้ำตัวเล็กๆได้นะครับ อันนั้นเราก็จะสบายขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเอาไปแยกไว้ก่อนนะครับ เราได้มา 11 ตัวนะเพื่อนๆได้มา 11 ตัวนะครับ แยกไว้อย่างชัดเจนนะครับอย่าหลงอย่าลืมนะอย่าไปปนกันนะครับ หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำหมักให้เขานะครับ นี่ก็เป็นน้ำหมักใบหูกวางที่ทำไปรอบ ที่เราไปเก็บอยู่ที่สวนนะครับก็ยังเหลือใช้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้เข้มมากแต่ก็ยังพอมีใช้นะครับเพราะว่ามันหายากนะครับ นี่ครับ เราจะเอาไว้ตรงนี้นะครับแยกไว้นะครับนี่ เดี๋ยวค่อยมาลองติดตามดูนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะว่าเขามีเปอร์เซ็นต์หางโผล่หรือเปล่านะครับรอให้เขาโตก่อนนะ อีกสักประมาณเดือนนึงอ่ะถึงจะรู้นะเพื่อน อันนี้ก็พวกที่เหลือนะครับนี่หัวคอกชุดต่อไปก็เดี๋ยวก็ขึ้นมานะครับ แต่อีสานกีตาร์ยังไม่เจอเลยนะครับในบ่อนี้เราเท2คอกรวมกันนะครับ มีอีสานกีตาร์ แล้วก็อีสานสีนาคนะครับในบ่อนี้นะครับ ส่วนในเหลี่ยมนะมีน้องเห็นผมเอาแหนไปใส่นะครับตอนนี้เอาออกแล้วนะครับมีปัญหาอยู่นะ เอาแหนใส่ปลาที่คีบเครื่องยาวนะครับมันคีบเครื่องเปื่อยนะครับไปโดนฝอยของแหนหรือเปล่าไม่รู้นะก็เลยเอาออกไปนะครับเจอ 2-3 ตัวนะ ไอแหนตัวที่อยู่ในบ่อนะเพื่อนมันจะเป็นเส้นฝอยๆนะครับไม่แน่ใจว่าไปโดนคีบเครื่องหรือเปล่านะ นี่ก็คือปลาอีกคอกหนึ่งนะครับที่เพาะ รุ่นพร้อมๆกันนะครับกับ ที่เราคัดหัวคอกไว้เมื่อกี้นะ แต่บ่อนี้เป็นบ่อเล็กนะครับก็ยังไม่ได้คัดหัวคอกนะ ไม่มีที่นะครับสำหรับหัวคอกนะครับรอก่อนนะครับรอปลาทยอยออกไปก่อนนะครับพอว่างๆนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาคัดนะครับ อ่ะก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ